สวัสดีครับ ผม นวตรีวิทยวัฒน์กู้ประเสริฐนะครับ คนอยากเล่าวันนี้เนี่ยผมมานั่งอยู่ที่โรงแรมเลอเชียวในเมือง เกอเจนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่ห่างจากปูซานประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ มาครั้งนี้ก็เพราะว่าผมได้มา ร่วมกับทางบริษัทวินเพลสเมนต์ได้เชิญผมมาร่วมกันเพื่อที่จะมาดูนะครับ ได้มาเห็น บริษัทต่อเรือขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าแดวูซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองนี้นะครับ เพราะว่าบริษัทวินได้พาแรงงานไทยจำนวน 50 กว่าคนนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพช่างเชื่อม ถือว่าเป็นช่างฝีมือนะครับ ก็น่าชื่นชมนะครับที่เขารับ แรงงานไทยของเราเนี่ยเข้ามาทำงานที่นี่ แล้วเขาก็ พึงพอใจตรงนี้แหละครับที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งในด้านของทักษะฝีมือแรงงาน นะครับ ก็ ก่อนที่จะไป ดูในเรื่องของ การเขาต้อนรับยังไงอะไรยังไงในโรงงานเป็นยังไงนั้นเสียดายที่เราไม่สามารถถ่ายภาพได้นะครับ แต่ก็เห็นคนงานกับได้เจอกับทางนายจ้างนะครับ ก็มีความสุขดี ในขณะเดียวกันการที่ผมมากับบริษัทวินเพสเมนต์นั่นนะผมมากับประธานบริษัทที่ชื่อว่าคุณรังสรรค์อนันต์นะครับ ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ผมรังสรรค์อนันต์เป็นประธานบริหาร
เป็น
ของบริษัทจัดหางานวินเพสเมนต์ ก็วันนี้เนี่ยก็ เป็นโอกาสอันดีอีกครั้งหนึ่งที่ บริษัทเนี่ยได้มีการจัดส่งแรงงานไทยก็คือช่างเชื่อม มาทำงานที่ ประเทศเกาหลี นะกับนายจ้างเดวู สำหรับนายจ้างรายนี้เนี่ยก็คือเราก็เพิ่งส่งครั้งแรกโดยวีซ่า E7 นะชุดนี้เราเข้ามาประมาณ 50 กว่าคน ก็อยากจะเรียน ให้ทุกท่านทราบนะครับว่าบริษัทจัดหางาน Win Placement เนี่ยเรา ส่งคนหางานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยช่างฝีมือ นะไปทำงานต่างประเทศหลายๆประเทศมาทั่วโลก และคนงานกลุ่มแรกที่มากับเราเนี่ย บางคนก็อยู่กับเราเนี่ยมา 20 ปีก็มีนะไปมาหลายประเทศอย่างเช่นแอฟริกาใต้ นะไปเม็กซิโกก็มี นะไปตุรกีก็มี บางคนก็เคยไป งานเชื่อมที่ฮ่องกง นะหลายๆคน เมื่อผมได้พูดคุยเนี่ย ผมก็รู้สึกภาคภูมิใจก็คือ ทุกๆคนเนี่ยก็คือให้ความเชื่อมั่น ในการจัดส่งหรือว่าไปทำงานต่างประเทศกับบริษัทจัดหางาน Win Placement ในการเดินทางเข้ามาครั้งนี้เนี่ย ผมก็มีโอกาสได้พบปะ พูดคุยกับนายจ้างของไดวูหลายๆคนนะซึ่ง ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยก็ ให้การต้อนรับแรงงานไทยชุดนี้เนี่ยเป็น อย่างดี และนอกจากนั้นเนี่ยก็ไปดูที่พักที่อะไร ที่นอนของพี่น้องแรงงานไทยเนี่ย ก็รู้สึกว่ามีมาตรฐานเป็นหอพัก นะนอนห้องละ2 คน แต่นอกจากนี้ ก็ยังได้พบกับพี่น้องแรงงานไทย ที่ทำงานอยู่กับนายจ้างแดวูเนี่ยมันนานถึง 7 ปี โดยวีซ่า E7 ในโรงงานเนี่ย ในอู่ต่อเรือก็มีโรงงาน คนงานจากชาติต่างๆ อย่างเช่นเนปาล อินเดีย นะฟิลิปปินส์อินโด และคนงานไทยทำงานอยู่ แต่กลุ่มนี้ก็คือจะ มาโดยวีซ่าของ E9 ซึ่งจะเป็นคนงานทั่วๆไป แต่คนงานกลุ่มนี้ที่บริษัทส่งเข้ามาในครั้งนี้เนี่ยจะเดินทางโดยวีซ่า E7 ซึ่งเป็นวีซ่าช่างฝีมือระดับสูง ผมคิดว่าในระยะต่อไปเนี่ยโอกาสต่อไปเนี่ย ถ้าหากว่านายจ้างได้เห็นฝีมือของ ช่างเชื่อมกลุ่มเราแล้วเนี่ย ผมคิดว่า ค่าจ้างก็คงปรับ ได้สูงขึ้นครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อน